ท่านผอนะครับโรงเรียนอนุบาลวัดสระเกศนะครับผมอนุบาลวัดสระเกศนะครับผมสู่การประกวดแผนพัฒนาเยาวชนนะครับด้วยเจ็ดกิจวัตรความดีในหัวข้อปลุกพลังครูปั้นไอเดียสร้างสรรค์แผนพัฒนาเยาวชนด้วยเจ็ดกิจวัตรความดีครับรอบนี้ก็คือรอบนำเสนอนะครับขออนุญาตชี้แจงนะครับกับท่านผอนะครับผอ.ภัสกรนะครับ เลิกฤดีใช่ไหมครับฤทธิ์ฤดีใช่ไหมครับฤทธิ์ฤดีครับผมกับคุณครูบุญชูนะครับพรหมมหากุลนะครับผม
ฤดีค่ะ ค่ะแล้วก็คุณครูจุลัยรัตน์ค่ะ
สวัสดีนะครับ อ๋อคุณครูจุลัยรัตน์ด้วยนะครับโอเคมาสามท่านเลยนะครับ
ค่ะ
โอเคครับก็ทาง โครงการมีเวลาให้โรงเรียนนำเสนออยู่สิบนาทีนะครับแล้วก็ผมจะมีการบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้เหลือเวลาสองนาทีผมจะเตือนนะครับสองนาทีเหลือเวลาอีกสองนาทีแล้วก็หมดเวลานะครับผมแล้วก็จะมีการตอบคำถามของคณะกรรมการนะครับสิบนาทีครับโดยคณะกรรมการในชุดนี้ประกอบด้วยนะครับท่านแรกครับ ท่านผอ.เอ่อ ท่านผอ.ดวงเดือนนะครับชัยจงมีครับข้าราชการบำนาญอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนสตรีวัดปากพนังนะครับจังหวัดนครศรีธรรมราชครับปัจจุบันตำแหน่งรองประธานชมรมบ้านแสงสว่างครอบครัวอบอุ่นแห่งประเทศไทยครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
โรงเรียนสตรีปากพนังนะไม่มีวัด
ครับขอโทษครับ ท่านที่สองนะครับคุณครูอรนุชศรีสดครับข้าราชการบำนาญอดีตครูชำนาญการพิเศษนะครับโรงเรียนบ้านค่ายจังหวัดระยองครับปัจจุบันเป็นที่ปรึกษาชมรมบ้านแสงสว่างครอบครัวอบอุ่นแห่งประเทศไทยครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ครับผมแล้วก็สุดท้ายก็คือผมนะครับนิพันธ์ธาดีนะครับนักวิชาการชมรมบ้านแสงสว่างครอบครัวอบอุ่นแห่งประเทศไทยถ้าท่านผอ.โรงเรียนพร้อมเรียบร้อยแล้วนำเสนอได้เลยครับ
อ่าครับเดี๋ยวเดี๋ยวผม screen
ค่ะ อ่าอยู่เดสก์ท็อปค่ะ อยู่เดสก์ท็อป
screen screen
โอเคครับ
ได้ไหมครับ
ครับกดตรงสไลด์นำเสนอนะครับ
ได้ ได้นำเสนอเดี๋ยวผม
ครับ
วันนี้มาครูไม่ถนัดไอที เดี๋ยวผม ให้ครูเริ่มดีกว่าครับผม โอเค ครับห้าไหนครับ
พอพอกดข้างล่างครับลงมาข้างล่างโอเคครับ
ค่ะ
พอดีว่า
อาจารย์
ครับ ผมไอทีให้
ขออนุญาตนำเสนอนะคะ
ได้เลยครับ
คือ โรงเรียนอนุบาลวัดสะเกษเนี่ยหลวงพ่อโต๊ะอุปถัมภ์ได้เข้าร่วมกิจกรรม โครงการโรงเรียนรักษาศีลห้าครอบครัวอบอุ่นด้วยเจ็ดกิจวัตรความดีมาเนี่ยคือสี่ปี ตั้งแต่ยังไม่มีการส่งประเมินออนไลน์ส่งเป็นรูปเล่มนะคะ เราก็ทำมาตามศักยภาพที่เราจะทำได้ด้วยบุคลากรที่มันน้อยนิด นะคะคือครูเราไม่พอกับชั้นเรียน เวลาเราก็มันก็จะเบียดเบียดกันมากนะคะ สไลด์ถัดไปเลยค่ะ นะคะ ข้อมูลพื้นฐานโรงเรียนนะคะ โรงเรียนสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอ่างทอง หมู่ที่เจ็ดตำบลชัยภูมิอำเภอไชโยจังหวัดอ่างทอง เราเปิดสอนระดับชั้นอนุบาลถึงประถมศึกษาปีที่หก ปัจจุบันนะคะ เรามี ครูหกท่าน เป็นครูประจำการสามท่านผอหนึ่งแล้วก็ครูจ้างสองมีบุคลากรทางการศึกษาสองท่าน ธุรการโรงเรียนคนหนึ่งแล้วก็นักการภารโรงหนึ่งคน ปีการศึกษานี้เรามีนักเรียนจำนวนห้าสิบสี่คน นะคะ อันนี้คือ เราอันนี้เราจะสู่ความเป็นต้นแบบรักษาความเป็นต้นแบบนะคะ อันนี้ผลงานเมื่อปีที่แล้วคือ จากการจัดต่อเนื่องมาสองปีที่รายงานออนไลน์นะคะ ผลงานในปีที่ผ่านมาคือเราจัดค่ายคุณธรรมนะคะเจ็ดกิจวัตรความดี นะคะ โดยยึด มาตรฐานมารยาทชาวพุทธ อย่างเช่น เราก็คือเอาแนวของโรงเรียนรักษาศีลห้าเนี่ยมาปฏิบัติ ก็คือการจัดเก็บห้องนอน การพับผ้าห่ม การจัดตู้เสื้อผ้าว่าจะจัดยังไง นะคะ แล้วก็วิธีจัดเก็บห้องนอน การทำความสะอาดห้องน้ำห้องครัว ให้สะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อย ผลลัพธ์ที่เราได้เนี่ย แรกๆเด็ก ไม่ไม่ไม่เหมือนกับไม่ค่อยจะสนใจ เราต้องต้องตามงานเด็กตลอด หลังจากนั้นเนี่ยอย่างปีที่แล้วเนี่ยค่ะเทอมเทอมที่แล้วเนี่ยภาคเรียนที่สองของปีการศึกษาหกสองเนี่ย นักเรียนก็เริ่มให้ความร่วมมือดีถึงดีมากนะคะ แล้วก็สามารถนำเจ็ดเจ็ดกิจวัตรความดีเนี่ยไปใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันได้ นะคะ และนอกจากนั้นยังส่งผลให้เรามีเครือข่ายในการดำเนินกิจกรรม คือเรากระจายงานจาก โรงเรียนไปสู่ชุมชน แล้วก็ไปสู่ชุมชนใกล้เคียง นะคะ อันนี้กิจกรรมที่เราจัดนะคะ ค่ายคุณธรรม วิทยากรที่เราที่เราได้รับความร่วมมือก็คือ เราก็จะประสานจากศูนย์การศึกษานอกโรงเรียน นะคะ สถานีตำรวจ แต่ค่ายคุณธรรมเนี่ยเราจะได้รับความร่วมมือดีมากจากคุณครูที่อยู่ศูนย์การศึกษานอกโรงเรียน เพราะคุณครูจะมีเวลาว่างที่จะมาทำให้เรา เราก็ใช้เวลาจัดเนี่ย โดยเด็กไม่ได้ค้างคืนนะคะ เราจัด วันหนึ่งสองวัน แต่จัดเป็นช่วงกิจกรรมในเวลาเรียนปกติในเวลาปกติอะค่ะ เราไม่ได้มีกิจกรรมช่วงช่วงกลางคืน เพราะเด็กเราเล็กนะคะ เด็กให้ความสนใจดี นะคะ แล้วก็มีความตื่นตัวในการทำกิจกรรม ได้เรียนรู้โดยประสบการณ์ตรง นะคะ กิจกรรมที่เราจัดอยู่เป็นประจำก็คือ เรามีการสวดมนต์ไหว้พระเนี่ยค่ะ ทุกวันศุกร์ แล้วก็มีกิจกรรมชั่วโมงสุขจริงหนอนะคะ อันนี้เราจะสวดมนต์นั่งสมาธิ นะคะ มีทั้งที่วัดที่โรงเรียนแล้วก็หน้าเสาธง หน้าเสาธงก็คือเราจะนั่งก่อนเข้าเรียนเนี่ยประมาณห้านาที กลางวันเราก็จะนั่งในห้องอีกห้านาที อันนี้จะจัดตามห้องเลย แต่ว่าช่วงเช้าเนี่ยจะจัดรวมกันที่หน้าเสาธง ค่ะ เรามีการกิจกรรมทำบุญแล้วก็บำเพ็ญประโยชน์นะคะ กิจกรรมนี้เราก็จะสอบถามจาก เราก็จะให้นักเรียนแกนนำมาค่ะ เป็นผู้สำรวจว่าเราจะบำเพ็ญประโยชน์อะไรในในแต่ละปีในแต่ละครั้งนะคะ อย่างของเราส่วนมากเราก็จะไปบำเพ็ญประโยชน์ที่วัด ชุมชนนะคะ และอย่างปีนี้ก็คุยกันว่า เราจะออกเยี่ยม ผู้สูงอายุ ที่อันนี้นักเรียนนะคะ นักเรียนประชุมคุยกันว่า นักเรียนอยากออกเยี่ยมผู้สูงอายุที่ ที่อยู่ตามบ้านนะคะ ที่ไม่สามารถออกไปไหนได้สะดวก แล้วก็มาปรึกษาคุณครูคุณครูกับท่านผอ.ก็ ก็เห็นว่าเออเป็นกิจกรรมที่ดีนะคะ เราก็ส่งเสริมตรงนั้น เพื่อให้เด็กได้มีจิตสาธารณะ นะคะ รู้จักทำประโยชน์เพื่อคนอื่น รู้จักการให้ แม้จะถึง การให้นะคะ ไม่ใช่เป็นให้ทุนทรัพย์ แต่เป็นการให้เวลาให้น้ำใจ นะคะ ให้ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ในการเข้าไปดูแล นะคะ ต่อไปค่ะ นะคะ อันนี้เป็นกิจกรรมชั่วโมงสุขจริงหนอนะคะ เราจะมีการแบ่งปันเรื่องราวของนักเรียนแต่ละคน อย่างกิจกรรมชั่วโมงสุขจริงหนอเนี่ย ถ้าเรามีด้วยเวลาของเราเนี่ยที่บุคลากรเราน้อย บางทีเราไม่มีเวลาที่จะไปจัด ไปจัดรวมในห้องประชุม ในบางครั้งเนี่ยเราก็จะต้องแยกไปจัดตามห้องเรียน นะคะ แยกไปจัดตามห้องเรียนของแต่ละห้อง แต่ในแต่ละภาคเรียนเนี่ย อย่างน้อยเนี่ย เราจะต้องมีเวลาที่เราสามารถมาจัดในห้องประชุมได้เนี่ย ประมาณ เก้าถึงสิบ ครั้ง นะคะ เพื่อให้เด็กได้แชร์ประสบการณ์กัน นะคะ ในหนึ่งสัปดาห์เนี่ยเราจะมีการ สวดมนต์ไหว้พระ แล้วก็สวดมนต์ธรรมจักรกับปวัตกับปวัตนสูตรนะคะ ทุกสัปดาห์ อันนี้เราก็จะได้ใบประกาศเนาะ ใบประกาศ มาค่ะ การนั่งสมาธิเราก็จะมีการนั่งสมาธิทุกวันนะคะ อย่างที่เรียนไปแล้ว ว่าการนั่งสมาธิเนี่ยอย่างน้อยก็คือทำให้ เด็กได้มีความจิตใจปลอดโปร่งได้สมาธิ เวลาเรียนก็เด็กก็จะเรียนได้ดีขึ้น ผล อาร์ ที ผล โอเน็ต ก็ ก็ดีขึ้นค่ะ ในวันพระเนี่ย หรือวันสำคัญทางศาสนาเนี่ย อื่นๆเราก็จะ นำเด็กไป ทำบุญนะคะ รักษาศีลฟังธรรมที่วัด ตามปกติเราไปทุกวันพระนะคะ จะไปกันทุกวันพระ แต่ว่าบางมันจะมีกิจกรรมพิเศษที่บางกิจกรรมอย่าง เราไปแสดงตนเป็นพุทธมามกะเนี่ย ในปีปีการศึกษาละครั้งเนี่ย ก็จะมีการพระอาจารย์ท่านก็จะ อบรมเรื่องการนั่งสมาธิไปด้วย เด็กก็จะได้ตรงนั้นมาปฏิบัติต่อที่โรงเรียน ค่ะ
เดี๋ยวไปก่อนเดี๋ยว
การทำการทำบุญตักบาตรวันพระและก็วันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะคะเราจะร่วมกิจกรรมทางวันวันสำคัญทางพุทธศาสนาอย่างเช่นการเวียนเทียนการถวายเทียนพรรษา
เวลา เราจะบ้าน
นะคะการทำบุญเข้าพรรษาการฟังเทศน์มหาชาติ นะคะการฟังเทศน์ไตรมาสในช่วงในช่วงเข้าพรรษา นะคะก็จะมีเทศน์ไตรมาสทั้งพรรษาเลยค่ะเราก็จะนำเด็กไปฟังเพราะเราไปทำบุญที่วัดอยู่แล้ว กิจกรรม Big Cleaning Day ค่ะ คือนอกจากจะรักษาความสะอาดความเป็นระเบียบ ในห้องในบ้านแล้วเนี่ยเราก็กระจายมาสู่ ภายนอกนะคะในชุมชนในโรงเรียนนะคะเราจะมีวันที่เราทำความสะอาดนะคะอย่างน้อยเดือนหนึ่งเราต้องทำสักครั้งหนึ่งนะคะทำความสะอาดรอบๆบริเวณโรงเรียนนะคะ จนไปถึงในห้องน้ำของโรงเรียน นะคะหลายที่ค่ะ เราส่งเสริมให้เด็กได้รับการเรียนและก็การการสอบธรรมศึกษา นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงประถมศึกษาปีที่หกของเราเนี่ย ได้เรียนแล้วก็ สอบธรรมศึกษาของเราจะผ่านสอบผ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะของจำนวนนักเรียนที่เข้าเรียนโดยเราได้รับความอนุเคราะห์จาก พระครูวิวัฒน์พระครูวิวัฒน์เขมคุณเจ้าอาวาสวัดสะเกษนะคะท่านได้จัดหา พระอาจารย์มาสอนให้ นะคะ เพราะฉะนั้นเด็กเราก็จะได้เรียน ค่ะก่อนที่จะไปสอบ ประมาณสักสองเดือนนะคะเราก็จะจัดเด็กไปเรียน ที่วัดใกล้ๆกับโรงเรียนค่ะ นะคะ สรุปผลการดำเนินงานจากปีที่แล้วนะคะ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นหลังจากที่เราดำเนินงานโครงการโรงเรียนรักษาศีลห้า ครอบครัวอบอุ่นได้กิจวัตรความด้วยเจ็ดกิจวัตรความดีนะคะที่เราทำต่อเนื่องมาเป็นระยะเวลาสี่ปีปีนี้เข้าปีที่ห้านะคะ ทำให้นักเรียนของเราเนี่ย มีพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น คือไม่ใช่เรามองจากจากสายตาของคณะคุณครูในโรงเรียนเองแต่เราฟังเสียงที่สะท้อนมาจาก จากทางครอบครัวของเด็กจากทางชุมชนนะคะ นักเรียนเราจะมีกิริยามารยาทเรียบร้อยขึ้น พูดจาไพเราะสุภาพขึ้นนะคะไม่พูดคำหยาบ มีวินัย
เหลืออีกสองเหลืออีกสองนาทีนะครับ
มีจิตเมตตากรุณาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะแล้วก็มีการดำเนินชีวิตตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา นะคะ นะคะ จุดแข็งของโรงเรียนเนี่ยก็คือผู้บริหารของเราเนี่ยค่ะเป็นผู้บริหารที่ ยังอยู่ในวัย อายุน้อยๆมีวิสัยทัศน์นะคะมีวิสัยทัศน์กว้างไกลและให้การสนับสนุนเรื่องนี้ นะคะ แล้วก็คณะครูของเราเนี่ยมีความมุ่งมั่นตั้งใจมีความร่วมมือในการสนับสนุนในการดำเนินกิจกรรมมีความสามัคคีในหมู่คณะ นะคะรวมถึงกรรมการสถานศึกษาผู้ปกครองและก็บุคคลในชุมชนเนี่ยรวมทั้งท่านเจ้าอาวาสเนี่ยให้ความสนับสนุน เป็นอย่างดี นะคะทำให้เราจัดกิจกรรมด้านนี้ได้อย่างสม่ำเสมอแล้วก็มีประสิทธิภาพ นะคะ ส่วนข้อจำกัดของโรงเรียนเราเนี่ยที่เราพบเจอคือมันก็เป็นปัญหาต่อเนื่องมาถึงปีการศึกษาเนี่ยค่ะ ก็คือโรงเรียนมีบุคลากรจำนวนน้อย แล้วก็มีกิจกรรมจากหน่วยงานอื่นๆมาก นะคะทำให้อย่างกิจกรรมชั่วโมงสุขจริงหนอเนี่ยบางทีเราไม่สามารถจัดร่วมกันได้เราก็ต้องแยกไปจัดในห้องโดยการนำไปบูรณาการกับการเรียนการสอนในชั้นเรียนนะคะในแต่ละสัปดาห์ที่ไม่ได้จัดร่วมกัน นะคะแล้วก็ทางโรงเรียนได้วางแผนบูรณาการโครงการโรงเรียนรักษาศีลห้าครอบครัวอบอุ่นเข้ากับกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆนะคะ เช่นโครงการวันสำคัญโครงการเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็โครงการอื่นๆอีกหลายโครงการค่ะ จากการที่นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรม โรงเรียนรักษาศีลห้าเนี่ยนะคะ ส่งผลให้ นักเรียนเรามี พฤติกรรมที่ ดีขึ้น นะคะ ดีขึ้นทุกด้าน ทั้งด้านกายทั้งด้านวาจาทั้งด้านจิตใจคือความรู้สึกนึกคิดซึ่งแสดงออกมาจิตใจดีกว่าการแสดงออกมาก็ดีนะคะ
ครบเวลาการนำเสนอแล้วนะครับ
พฤติกรรมหลัก
ครับผมครบสิบนาทีนะครับ
ไม่ทัน ไม่ทัน ไม่ทัน
ต่อต่อได้ครับต่อได้ครับต่อได้
ไม่เป็นไรค่ะ
ต่อต่อได้อยู่ครับต่อได้อยู่ครับ
ครับ อ้าว
ขอขอเปิด
อ๋อ เมื่อกี้สไลด์
เมื่อกี้สไลด์สไลด์สุดท้ายขอ
อ๋อ
สไลด์สุดท้าย
สไลด์สุดท้าย ผมว่าแล้ว ไม่ทัน โอ้ยไม่ไป
เดี๋ยวนี่เลยไปวันนั้น
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
นะคะ
อุ้ยหมดแล้ว
อะค่ะเดี๋ยวไม่ต้องดูพอ
ไม่ต้อง
นะคะจากกิจกรรมเนี้ย โรงเรียนได้พิจารณาเห็นแล้วว่าเป็นกิจกรรมที่มีประโยชน์อย่างยิ่งถึงแม้เราจะมีบุคลากรน้อยนะคะ ทำให้ เราบางทีเนี่ยกิจกรรมเนี่ยมันก็ ขาดขาดตอนบ้างแต่เราจะไม่เคยให้มันขาดไปเลยนะคะถ้าจัดรวมกันไม่ได้เราก็ไปจัดในห้องเรียนนะคะเพราะเราเห็นว่ากิจกรรมนี้ เป็นกิจกรรมที่มีประโยชน์ มันเกิดทั้งประโยชน์กับตัวนักเรียนเองนะคะคือนักเรียนเนี่ยมีอุปนิสัยใจคอดีขึ้น ความประพฤติดีขึ้นคำพูดคำจาดีขึ้นมีความอ่อนน้อมถ่อมตน เกิดประโยชน์กับครอบครัว นักเรียนเนี่ยจะเป็นลูกที่ว่านอนสอนง่ายของพ่อแม่นะคะ เกิดประโยชน์ต่อชุมชนชุมชนจะได้ ทรัพยากรมนุษย์ที่มีประสิทธิภาพขึ้นนะคะมันก็ส่งผลถึง สังคมและประเทศชาติว่าต่อไปเนี่ย ประเทศชาติมันก็จะมีทรัพยากร บุคคลที่ดีขึ้น เพราะฉะนั้นโครงการโรงเรียนรักษาศีลห้าเนี่ยทางโรงเรียนเนี่ยเห็นว่า เป็นโครงการที่มีประโยชน์ เราก็พยายามทำอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอดนะคะ ไม่ได้คิดไม่ได้คิดว่าเราทำเพื่อรับรางวัลแต่เราคิดว่าเราทำเนี่ยเพื่อลูกของเราเพื่อลูกศิษย์ของเราเพื่อชุมชนของเราเพื่อสังคม นะคะแล้วก็ประเทศชาติค่ะ
โอเคครับผม ขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต stop share นะครับ
ค่ะ
นะครับ ครับผม ต่อไปนะครับก็จะเป็นคำถามของคณะกรรมการนะครับ
ค่ะ
เชิญเรียนเชิญท่านผอ.ดวงเดือนได้เลยครับ
ฟังผลลัพธ์และน่าชื่นใจนะคะ เอ่อขอถามนะคะว่า เอ่อโครงงานที่นำเสนอนะคะชื่อโครงงานอะไรคะ
งานจิตจิตอาสาพัฒนาชุมชน
โครงงาน โครงงานจิตอาสาพัฒนาชุมชนครับ
อาสาพัฒนาชุมชนค่ะ
ใช่
การดำเนินงานของโครงการนะคะที่ระบุกิจกรรมตลอดปีการศึกษานะคะ
ครับ
ช่วยยกตัวอย่างสักหนึ่งกิจกรรมนะคะว่ามีตัวชี้วัด เพื่อประเมินว่านักเรียนเนี่ยได้ผ่านบทฝึกเป็นที่น่าพอใจแล้วนะคะ ยกตัวอย่างสักหนึ่งกิจกรรมก็ได้ค่ะ
ขอสักหนึ่ง
ได้ไหมครับ เอ่อคุณครูคุณครูสามารถดูในตัวของโครงงานที่ในแผนที่คุณครูนำเสนอมาได้นะครับ เพราะในแผนในการนำเสนอของคุณครูจะมีวิธีการดำเนินงานอยู่ นะครับ จะมีกิจกรรม ประมาณถึงตั้งแต่ข้อที่แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ถึงข้อที่สิบหกอะครับ สิบเจ็ด สิบแปด อ่า สิบเจ็ด สิบแปด ครับ ถ้าผม อ่าฮะ
โอเค แป๊บนึงครับ
เป็นพอดีท่านผอเป็นหวัดนะคะ
โอ้ ผมมึนๆอยู่นะกินยา เนี่ย ก็กิจกรรมที่ที่ประสบ
เป็นประโยชน์
ที่ประสบผลสำเร็จเนี่ยก็คือกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ครับ เพราะว่าเอ่อสิ่งหนึ่ง ภาพรวมเนี่ยก็คือหลังจากที่ผมมาเนี่ยก็คือ ทุกคนเข้าเข้าร่วมคืออ่า ผมได้เห็นชุมชน ได้เห็นนักเรียนเข้าร่วม แล้วก็สิ่งที่ผมทำมาตลอดเนี่ยที่ตลอดเวลาที่มาอยู่ที่เนี่ยครับก็คืออ่า กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์เนี่ยก็คือ เด็กเนี่ยจะได้ จะได้เห็นผมเป็นตัวอย่างที่ว่า อ่า กรรมการสถานศึกษาเนี่ยมาเขามาบำเพ็ญประโยชน์ แล้วก็ ผมก็ไม่ได้อยู่นิ่ง ก็คือผมจะเข้าลงไปทุกครั้ง เข้าไปร่วมร่วมทุกครั้ง แม้กระทั่ง อ่าตัดหญ้า อ่าขนกิ่งไม้ขนขยะทุกอย่างก็คือเด็กเด็กจะได้เห็นผมเป็นตัวอย่าง แล้วก็เด็กก็จะเด็กนักเรียนที่โรงเรียนก็จะทำตาม แล้วก็ หลังจากที่ผมมาเนี่ย เวลาผมทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เด็กก็จะถามว่า ผอครับผอคะหนูหนูช่วยช่วยด้วย ช่วยผอหน่อยได้ไหมครับ ประมาณนี้ครับ สิ่งที่ สิ่งที่ผมเห็นจากการ
โรงพยาบาล
ทำกิจกรรมตรงนี้ครับ
เอ่อขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เรียนเชิญคุณครู อรนุชได้เลยครับ
ค่ะ ก็ขอชื่นชมการเขียนเป้าหมาย ของโรงเรียนเขียนได้ดีมากเลย ที่ เอ่อเอาเจ็ดกิจวัตรความดีเนี่ยมาตั้งเป็นเป้าหมาย ทีนี้อยากจะทราบว่า เอ่อนักเรียนแกนนำเนี่ย เขามีหน้าที่ในเจ็ดกิจวัตรเนี้ย ที่โดดเด่น คือคือในคำสั่งเนี่ย ยังไม่ชัดเจนตรงที่ว่า ไม่ได้บอกว่านักเรียนแกนนำมีหน้าที่ทำอะไร ฉะนั้นอยากจะทราบ เอ่อ การทำงานของแกนนำในกิจกรรมสักกิจกรรม ที่เด่นๆนะคะ ค่ะ
อนุญาตนำเสนอนะคะ คือนักเรียนแกนนำของเราเนี่ย ในทุกกิจกรรมนะคะจะเป็นผู้นำแต่ว่าที่ที่เด่นๆเลยนะคะคือเรื่องการ การนำงานออกสู่ชุมชนเนี่ยอย่างเราจะออกไปพัฒนาชุมชนเนี่ยก่อนที่นักเรียนจะออกไปเนี่ยค่ะนักเรียนจะมีการวางแผนร่วมกัน
ค่ะ ค่ะ
นักเรียนเก้าคนจะมีการวางแผนร่วมกันเมื่อวางแผนเสร็จแล้วเนี่ย นักเรียนเก้าคนเนี่ยก็จะไปแจ้งกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะว่า ในครั้งนี้เราจะทำอะไร ใครมีความสามารถด้านไหน
ค่ะ
ทำอะไรได้ อย่างน้องเล็กๆเนี่ยอาจจะทำอะไรไม่ได้มาก แต่อย่างเราออกไปทำพัฒนาชุมชนใช่ไหมคะ อย่างของเราเนี่ยพัฒนาชุมชนส่วนใหญ่ก็คือเราออกไปทำความสะอาดนะคะ ที่ผ่านมานะคะ ออกไปพัฒนาออกไปทำความสะอาด น้องๆเล็กๆเนี่ยก็จะถือถุงดำพี่เขาก็จะจัดให้น้องๆถือถุงดำนะคะ เก็บเศษ ขยะเก็บอะไรไป ส่วนพี่ๆโตๆเนี่ยนักเรียนแกนนำเขาก็จะกระจายงานไปว่าพี่ๆโตๆสามารถกวาดได้ สามารถลากรถเข็นไปได้ ก็ทำในส่วนนั้นพอกลับมาเสร็จแล้วเขาก็จะมาประชุมร่วมกันแล้วก็สรุปแล้วก็แจ้งผลให้นักเรียนทั้งโรงเรียนทราบ ค่ะ
ค่ะ
ว่าการทำงาน
อาจารย์เอาคุณครูเอาไปใส่ในคำสั่งตรงนี้คือทำดีมากเลย อยากให้เห็นชัดในคำสั่งมันจะมันมันจะมีน้ำหนักในการที่ นักเรียนแกนนำเขา มีลายลักษณ์อักษรไว้ คือทำเป็นปฏิบัติจริง แต่ลายลักษณ์อักษรไม่มีเนี่ยค่ะ
เราสามารถไปเพิ่มเติมได้ไหมคะอาจารย์
อยากให้เอาไปใส่ นะคะ ได้เลยค่ะ
ค่ะค่ะเดี๋ยวจะกลับไปเพิ่มเติมค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
ได้ครับผม
ค่ะ
ก็ส่วนของของผมนะครับ
ค่ะ
คุณครูที่เข้ามาในรอบนี้ก็คือรอบ รอบนำเสนอนะครับ มีมีข้อเสนอแนะต่างๆที่คณะกรรมการนะครับให้ท่านไปปรับปรุงแก้ไขให้สามารถจะไปกับปรับ
ค่ะ
wording ในตัวของแผนกิจกรรมได้ เพราะว่าอันเนี้ยมันจะกลายเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
ในส่วนของผมนะครับในส่วนของผมตัวกิจกรรมของคุณครูเรื่องโครงงานนะครับถ้าคุณครูแยกเป็นช่วงชั้นให้ชัดเจน จะดีขึ้นนะครับเพราะว่ากิจกรรมที่คุณครูทำอะครับก็คือทั้งโรงเรียนแต่ทั้งโรงเรียนจริงๆแล้วนะมันจะมีคำว่าพี่กับน้องอยู่ถ้าคุณครูแยก การทำงานได้ให้ให้ชัดเจนมากขึ้นเพราะว่าตอนนี้ตัววิธีการดำเนินงานในโครงงานในข้อหกอะครับมันมันไม่ระบุความชัดเจนของตัวโครงงานว่าจะเป็นโครงงานอะไรถ้าจริงๆแล้วมันคือตัวโครงงานคุณธรรมที่เป็น Project Approach หนึ่งโครงงานใช่ไหมครับหนึ่งโครงงานเกี่ยวกับเรื่องคุณครูจะพาไปเข้าวัดหรือจะไปทำอะไรต่างๆเลือกมาสักหนึ่งโครงงานและอาจจะเป็นในของช่วงชั้นที่หนึ่งกับช่วงชั้นที่สอง อ่าที่มีความที่มีความสอดคล้องกันที่ที่บอกนะครับฉะนั้นอยากให้อยากให้มีการทำงานหรือว่าการเขียนรายละเอียดให้มันมีความชัดเจนมากขึ้น นะครับ
ขออนุญาตนะคะท่านอาจารย์
นะครับ
อ่าคือของเราเนี่ยมีโครงงานเสบียงบุญอยู่
อ่านั่นแหละครับนั่นแหละครับ
เรามีโครงงานเสบียงบุญอยู่แต่แต่เราไม่ได้เอามาใส่ตรงนี้แต่เราทำโครงงานเสบียงบุญอยู่ซึ่งเราส่งไป
<laughs> ครับผม ครับผม โอเค
ในโครงการโรงเรียนวิถีพุทธเราทำโครงการเสบียงบุญอยู่ค่ะ
นั่นแหละครับ นั่นแหละครับคือตรงนี้ที่ที่คุณครูส่งมาเนี่ยมันไม่ชัดไงครับมันไม่ชัดถ้าคุณครูที่ที่ตรงนี้ก็จะบอกว่าตรงไหนที่เป็นตัวอัตลักษณ์ของสถานศึกษา
ค่ะ ค่ะ
ที่มองเป็นของเอ่อโรงเรียนอนุบาลวัดสระเกศนะครับ
โอเค
ให้ระบุไปในตัวนั้นให้เป็นระบุเกี่ยวกับเรื่องบริบทของสถานศึกษาไปเลยในตัวกิจกรรมนะครับในแต่ละกิจกรรมทั้งเจ็ดกิจวัตรเนี่ยอยากให้ระบุในตัวหัวข้อกิจกรรมให้มีความชัดเจนมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับว่า
ค่ะ
ทำไอกิจกรรมเนี้ยมันมันเกี่ยวกับห้องอะไร แล้วก็ พี่ทำอะไรกับน้องทำอะไรเนี่ยครับ ตรงเนี้ยดูแลเครื่องแต่งกายต่างๆเนี่ยเพราะตรงเนี้ยมันมีอีกอย่างหนึ่ง ให้อยากให้คุณครูไปศึกษาในตัวสูตรหรือความดีเล่มใหม่นะครับในแต่ละภารกิจประจำสัปดาห์มันจะครบทั้งหกกิจวัตร นะครับหกกิจวัตรในนั้นจะมีกระบวนการของมันอยู่นะครับอยากให้ครูเข้าไปเสริมเพิ่มเติมตรงนั้นให้มีความชัดเจนมากขึ้นเพราะตอนนี้มันเหมือนกับว่าเออมันเป็นกิจกรรมที่มันลอยๆขึ้นมาครับลอยๆขึ้นมามันไม่มีตัวระบบกิจกรรมที่แน่นอน ว่าอันนี้เป็นของอนุบาลวัดสระเกศ อันนี้ครับเห็นไหมครับในตัวกิจกรรมในข้อในข้อที่สามในออกแบบกิจกรรม นะครับในข้อสามอยากให้ระบุตัวกิจกรรมที่มีความชัดเจนมากขึ้นเช่นอาราธนาศีลก็คงจะมีตัววลีเกี่ยวกับเรื่องตรงนี้เพื่อเป็นการชักจูงหรือโน้มน้าวให้เด็กนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมมากขึ้นไม่ใช่ว่าเออมามาสวดมนต์นะเฉยๆแต่ต้องมีหัวข้อออกมาครับอ่ากิจกรรมอ่า กิจกรรมอะไรนะครับผมยกตัวอย่างนะครับผมยกตัวอย่างนะครับ ห้าอะไรนะรักษาศีลห้าทำดีพี่ทำได้เงี้ยครับก็เป็นก็เป็นหัวข้อในแต่กิจกิจวัตรก็ได้นะครับในตรงนี้ นะครับเพื่อเป็นเอกลักษณ์ของทางสถานศึกษาด้วย นะครับและเป็นการเป็นการเป็นการจูงใจให้เด็กนักเรียนนะครับ มาร่วมกิจกรรมได้มากขึ้น ถ้าเราไม่ระบุกิจกรรมอ่ะมามามาเด็กก็ไม่มีครับเด็กก็ไม่มีจูงใจที่จะมาครับผมฉะนั้นอยากให้ระบุ กิจกรรมหรือว่าคิดกิจกรรมให้มีความน่าสนใจให้มากขึ้นและเป็นเอกลักษณ์ของทางสถานศึกษานะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็อย่างที่บอกครับคุณครูสามารถเอาข้อเสนอแนะนะครับนำไปปรับปรุงแก้ไข แล้วก็โพสต์ลงในตัวของเมนูข้อที่หนึ่งได้นะครับ นะครับปรับปรุงแก้ไขตรงนี้ได้นะครับผม ก็ขอขอบคุณนะครับท่านผู้อำนวยการนะครับคุณครูทั้งสองท่านนะครับของโรงเรียนอนุบาลวัดสระเกศนะครับ ครับผมแล้วก็คณะกรรมการทุกท่านนะครับ ที่เข้าร่วมในการนำเสนอในครั้งนี้นะครับต้องขอขอบคุณและขอโชคดีนะครับสวัสดีครับ